เอาละครับทุกคนครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Awake และนี่คือ Blade-Ball ฮ่าฮ่าวันนี้เราจะมาฟาดฟันกันให้บรรลัย นี่คือ map ที่เราจะ จัดการให้ นี่เอาดาบฟาดบอลไปซะ ไอ้ยะมีคนทักเราหรือเปล่า เอาละครับ พี่โอทดสอบ map นี้มาประมาณนึงแล้ว แล้วก็คิดว่า น่าจะเชี่ยวชาญใช้ได้เอาละครับทำไมตายกันเป็นเบือขนาดนี้ นี่คล้ายๆกับ Battle Royale นะฮะ อ๋อ map นี้มัน หาผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ฮ่ามาเลย เฮ้ยอะไรวะ ก่อนใจเย็น มาผู้รอดชีวิตจะเป็นใคร ใช่เราหรือไม่ เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวตั้งหลักก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว พวกนี่แน่ อย่ามาหลอกฉันไซยาก เก่งๆงั้นแต่ละตัว ไม่กลัวใคร เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเล่นอะไรวะโอ้โหแย่แล้ว นี่แน่ฟาดฟันเอาบอลกลับไป ฟาดฟันเอาบอลกลับไป ปุ้งเอาให้นี่เป็นไงล่ะปงเชง เจอสวนกลับ หนาวคลี่เฮ้ยบอลอยู่นู้น เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย ปงเอาแล้วครับดูดีๆอุ้ยไอ้ยะ อย่าพลาดสายตา สายตาไม่พลาดสายขวาสายขวาโอ๊ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอาแล้วครับ stand off ฮึบโอ้ยไปเลยสวนไป บงอุ้ย บ้า ไม่มีปัญหาเอาบ้า มาอุ้ยไม่เป็นไรบ้าไอ้ ไปเอาบ้าอุ้ยไม่ได้ ปึ๊บอุ้ยเกือบ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไม่ยอมอาฮาชนะนี่ครับพี่โอชนะเอาไว้คุณสามารถชนะจนได้ ตอนนี้ตัง1,200กว่าแล้วครับมา ใครอยากจะเจอกับแชมป์ ว่ากันเข้ามา นี่ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นแชมป์ จะไป หวัดดีหัวน้ำเงินเจ้าเป็นฝาแฝดหรือเปล่านี่อะไรรางวัลของเวลาเล่นโอเคเรียกร้อง150เหรียญทองมาแล้วครับมาถึงก็เปิดก่อนเลยเปิดงานปุ๊บนี่ ดับไหมไม่ดับ โอ้โหดับไปหนึ่ง เฮ้ย มีเคลื่อนที่แบบสายฟ้าด้วย ปุ๊บโผเชะให้หนึ่งดอกโปเชะอ้าวเฮ้ยไม่ เก่งๆกันทั้งนั้น โอ้โหดับ ดับดิ้นอุ้ย เคลื่อนที่สายฟ้าสุดยอดไปเลย ต้องรู้จักป้องกันด้วยนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยมองให้ดีมองให้ดีมองให้ดี มองให้ดีมองให้ดี อยู่ในระยะที่เราต้องพยายามปึ๊บปึ๊บใส่โอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยตายโอ้โหอะไรกันเนี่ย บ้าบอที่สุด โอ้ยเดี๋ยว quest คืออะไร อันนี้เรียกร้องโอเคเสร็จสมบูรณ์ โอเค เดี๋ยวก่อนตอนนี้เรามี 1,400 ทำอะไรได้บ้าง นี่อะไรใช้ Robux 50อันนี้ใช้80อันเนี้ย ใช้ Robux 99อันนี้ใช้นี่80ตอนนี้เรามีดาบดำ นี่ เจ้าชายดาบดำขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่โปะปะโปะปะโปะปะโปะดาบอะไร เอาละครับไม้เบสบอล มาละเดี๋ยววิโอถือไม้เบสบอลดีกว่า มาไม้เบสบอล นี่เดี๋ยวจะหวดให้โฮมรัน โป๊ะใช้ วดีโจฮัน 2013 ชนะ มาขอแก้มือใหม่ รอบแรกได้แชมป์ รอบ2โดนหวดตกไป บ้าบอที่สุด ไม่เป็นไร ทุกคนกำลังอยู่กับ Awake นะครับนี่คือ Blade-Ball พี่โอมาแล้วเกมจะเริ่มในอีก1วินาที เฮ้ยมาเลยสนาม ไอ้เหี้ย ลองดูก่อน ฟึบ อันตรายอันตราย จัดการกันไปก่อน อุ๊ยไปละเน่าไปหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย บอลมานิ่งๆแบบนี้อันตรายน่าดู อันตรูน่าได้เฮ้ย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  วิ่ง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  เอาละครับตอนนี้เหลือเยอะอยู่ไม่เป็นไร ผู้เล่นสนามเหลือเยอะอยู่ พัวเขาให้ ตัดเขาให้โป้งเขาให้โอ้โหโฮมรันโดนเต็มคาราเบล พัว โฮมรันไว้ โป้งไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ยไปละอีกหนึ่งศพ ไปแล้วครับตอนนี้ อะไรเนี่ยโอ้โห บอลลอยบนอากาศ พัวให้นี่แน่สอยสักทีหนึ่ง อินุยาชะใช่ไหมอุ้ยมาแล้ว พัวให้นี่แน่สายฟ้า พัวเขาให้สายฟ้า พัวเขาให้อีกทีหนึ่งพัวอ้าสแตนอ๋อ หัวหล่นเลย เจ้านี่มัน ร้ายกาจดูก่อนดูมันดวลสองคนกัน ใครจะชนะเนี่ยโอ้ยฝีมือนั้นเลยลีโอ อิเชเรโบชนะอะไรก็อิเชเรโบ รางวัลเวลาเล่นนี่ขอเคลมก่อนเรียกร้องมาซะหมุนวงล้อซะหนึ่งทีได้ไหมตัวเอง คลาสสิกมา หมุนวงล้อตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้ละเกมจะเริ่มอีก3วินาที ถือว่าเมื่อกี้เราหวดเบสบอล ตัวแตกไปตัวหนึ่งมา ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ อุ๊ยตายไปแล้วหนึ่ง อุ๊ยตาย มาละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยากจะแอบหลังต้นไม้เหมือนกันนะ ได้ไหม เฮ้ยแอบหลังต้นไม้ก่อน มันจะรอดไหมล่ะ เฮ้ย ไม่น่ารอดอะดูทรงแล้ว แอบหลังต้นไม้ก่อนปุ๊บปุ๊บไอ้ยะ มาไหมไอ้ยะแอบแวบ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แอบหลังต้นไม้ก่อน <laughs> มาเลย เมทาฟ้าแวบแวบ อุ้ยระเบิดตุ้มตาม เดี๋ยวแอบหลังต้นไม้ก่อนแป๊บนึงปุ๊บโอ้ยยะ โดนไหม อุ้ยสวนเขาให้ดิโหเกือบไปแล้วเคาน์เตอร์ ไปอยู่ต้นไม้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอันตรายวะ อันตรายละอย่างเงี้ย พัว พัวอีกทีหนึ่ง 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 พัวอีก <laughs> ตัวแตกบาบอนะจอจี้ กดไม่ทันจังหวะไม่ดี ตัวแตกไหม โอ้โหแต่ละตัวยอดฝีมือนั้นโอ้โหตัวแตกละตัวแตกบนต้นไม้เลยเหลืออีกประมาณ4ตัวใช่ไหม4หรือ3ตัวป่ะ4ตัว ไม่มีใครยอมกันเลยครับตอนนี้ โอ้โหแตกไป1เหลือ3ยังไงดีบอลช้าๆอย่างนี้ จังหวะแบบนี้อันตรายวันนี้เบคอนนายก็ตายมาใช่ไหมล่ะ <laughs> โอ้ย stand off ละตัวแล้วครับตอนนี้ 1-1 มา รสชาติแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ เคยมาละ เคยลิ้มลองมาละ 1-1 นี่มันช่างน่ากลัวโอ้โหเรียบร้อย โปจิ 5-3 5-1 ชนะโอเค ใครอยากจะเล่นแบบนี้นะพี่โอบอกเลยเฮ้ยเพลิน นี่เล่นมายากลอยู่เหรอ <laughs> ตาแว่น เดี๋ยวรู้จักพี่โอเกมจะเริ่มอีก5วิ ก่อน ทะเลทรายซาฮารา เราจะชนะแมปนี้ได้ไหม มาเลยเริ่มเกมอุ้ย สีสันพลางตานะเนี่ย ป้งป้งไหมไม่ป้ง ป้งแล้วหนึ่งล่วง ป้ง ป้งไปเดนะหุ่น โปจิเรียบร้อยไปหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยบอลไปไหนอะโอ้ยอยู่นู่นบอลอยู่นู่น เดี๋ยว อะไรอะทำไมบอลหยุดอะ อุ้ยหูระเบิดตุ้มตาม บ้าบอที่สุดโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยยัง อุ้ยระเบิดตุ้มตามอีกแล้ว เหลือกี่ตัว พวงให้นู่น ไม่โดนอุ้ยระเบิดตุ้มตามอีกหนึ่ง สอยโอ้ยไม่ได้เว้ย อุ้ยมา พวกนี่แน่ นี่ พวกให้ พวกให้โอ้โหเกือบไป โอ้โหระเบิดตุ้มตาม ขวางทางปืน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ชิง โอ้โหระเบิดตุ้มตามอีกหนึ่ง พวก ได้ไหม พวกนี่นะตีไปนู่น พวกให้ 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 พวกให้อ้า <laughs> ตายครับ กะจะเล่นแบบว่าวิ่งไปหาเขา วิ่งไปหาความตายชัดๆโอ้โห stand off ละ สุดยอดเลยรางวัลเวลาเล่นไหนดูสิ เรียกร้อง นี่ ได้หีบสมบัติมาด้วย เดี๋ยวขออีกสักแมตช์แล้วกันดูสิ สองคนนี้ใครจะชนะโอ้เรียบร้อย โฟคัลเลอร์ชนะ โฟกัลเลอร์ หวัดดีเบคอนในตายมาอีกแล้วสิ ไม่เป็นไร เหมือนมีคนพิมพ์ว่า stream ใช่ไหมแต่เราไม่ได้ stream เอาละครับมา ลุยกันต่อ ด่านป่าไม้เมาคีล่าสัตว์ เริ่มกันเลยดีกว่ารออะไรล่ะ มา เพิ่งชนะครั้งเดียวนะครับ ว้าโดนมาหนึ่งระเบิดตัวแตก สลายกลายเป็นสลาม ว้า พวกนี่แน่ตบกับโบะเข้าให้ โอ้ยโบะโบะบะโบะบะบอกเลยว่าตอนนี้โบะบะ ว้าว เหลือประมาณ5คนใช่ไหม เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นสาว ว้าวโอ้โหไปอีกหนึ่ง ข้างบนลอยไปไหนเนี่ยจะบินทำไมบินลาเดน โอ้ยตายไปอีกหนึ่ง ง่วงแล้วอันนี้ โอ้โห เดี๋ยวดูจังหวะก่อน โอ้ยตายไปอีกแล้วน่าจะเหลือแค่3ป่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย4ดิ โอเคตัวเอง พี่อยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ได้โอ้ยไปแล้ว ผัวให้ ปลากัน สอยโอ้ย stand off แล้ว ชิงชนะเลิศ พัวเขาให้สอยไปพัวให้ ล่วงลงมาซะ พัวให้ล่วงลงมาเสียนี้ ชนะจนได้ เห็นไหมล่ะ โฮมรันอ่ะ ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะนานเกินไปตอนนี้มีอยู่ 1,797 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake ด้วย Subscribe ด้วยนะแล้วก็ปิดเทอมก็เล่นเกมกันดีๆอย่าทะเลาะกันล่ะโอเคพี่โอไปก่อนละบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ